ได้เล่าเรื่องราวกันนะบนโต๊ะอาหารนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ
ผม
เรามาเรียนหลักสูตรเท
เดี๋ยวผมจะ
บอกขั้นตอนนิดหนึ่งตอนนี้ก็ทำอะไรฮะ
สนะคะ ของพี่โตนะคะ
แนะนำนะครับก็คือ
ลงน้ำมนต์ก่อน
กับเชฟชุมพลนะคะ
ผมบอกให้แล้วกันที่เมื่อกี้เขาเทเพราะว่าเวลาเขียงนะครับอันนี้เป็นทริคนะหลายคนเวลาไปทำอาหารเขียงพวกนี้เวลาที่เราหั่นนะครับ
อยู่ที่พราวฟ้าตรงเอกมัยค่ะ อยู่กับ แดนนี่สุดหล่อ นี่ค่ะ
มันจะเลื่อน
มีดญี่ปุ่นเนี่ยมันคมมากครับ เราต้องมีผ้ารองและผ้ารองเราชุบน้ำเพื่อให้มันไม่เลื่อน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
งั้นมันฉลับฉลับ
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นได้มาทาน
ไม่งั้นมันเลื่อนนิดเดียวนิ้ว
หอย
งั้นเดี๋ยวผม
หายครับ
เม่น
ได้งั้นเดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึงครับเผื่อมันเลื่อนมาทางนี้
แล้วก็ ปลา
แล้วก็จะบอก
คุณบ๊วยก็มาใกล้นะครับคุณบ๊วย
เพื่อนๆนิดนึงนะครับพี่ๆนะครับว่าเวลาที่เชฟหั่นของหรือว่าเราเห็นเชฟถือมีดโดย
ฮะ
ตรงนั้นมี
เฉพาะมีดญี่ปุ่นเนี่ย
อย่า
มีดเลย
นะครับ
ชวนคุย
เดี๋ยวไม่อยากเข้าไปเดี๋ยว
ชวนคุยได้ครับแต่ชวนคุยจากข้างหน้าอย่าเดินผ่านหลัง
โดนเซ็นเซอร์ นี่หลักสูตรนะคะ
เพราะมันมีโอกาส
ใครที่แบบว่า
ใช่
ใช่
มันเดินผ่านหลังปุ๊บสมมติผมแซะปุ๊บนิ้วเชฟขาดเลยนะครับ
สนใจนะคะอีกหลักสูตรหนึ่งค่ะ ที่เกี่ยวกับ นี่ค่ะ
เราก็จะได้กิน
นี่ค่ะ
นิ้วเชฟ
เราจะได้กิน
การรับประทานอาหารนะคะ
ใช่ครับเราจะได้กินซกเล็กแทน
ค่ะ
เอาละครับย้ำอีกครั้งเมื่อกี้ฟังเรื่องมันเยอะมากปลานี่คือปลา
วันนี้เดี๋ยวเรามา ปลาอะไร
เป็นปลากระพงขาวนะครับ
ปลากระพงขาว
ที่มาจาก ฟาร์มบุญสว่าง
อืม
ให้เครดิตเคนิดนึง
ฟาร์มบูนสว่าง
ซึ่งฟาร์มบุญสว่างเนี่ยเขามีการเพาะเลี้ยงปลากระพงให้ปลอดเชื้อนะครับแล้วก็ผมเอามา aging ต่ออีก7 วัน
ว้าว
แล้วก็มีเทคนิคซัตซึยคือน้ำออกครับ
เทคนิคอะไรนะฮะ
ซัตซึยจิเมะ
ดัชซิจิเมะ
ครับก็คือโรยเกลือแล้วก็ให้น้ำในส่วนเกินเขาออกไป
โอเค
เนื้อจะมีความเด้งนะครับแล้วก็ใส่
อืม อยู่กับพี่แดนนี่และพี่
ครับ
คือวันนี้นะครับที่คุยกับเชฟออฟนะครับว่า
ออฟนะคะ ค่ะ
ทำไมถึงเอาปลานี้มาเพราะว่า
แล้วก็อยู่กับ สามีใหม่นะคะค่ะ
มันอยู่ในคอนเซปต์ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าปลาไทยยังไงหลายคนตอนนี้ถ้าทาน
พี่บวยค่ะ
fine dining นะครับจะเห็นหลายร้านมากๆผมว่า
กินปลาอะไรคะปลากระพงเหรอปลากระพงค่ะ
เกินครึ่งหนึ่งของ fine dining โดยเฉพาะ fine dining ที่เป็น fine dining อาหารไทยนะ
อืม
ใช้ปลาไทยนะครับแล้วก็เขารู้จักวิธีการจัดการวิธีการจัดเก็บแล้วก็วิธีการนำเสนอ ทุกๆร้านคุณดูเมนูเลย
อืม
ตอนนี้
ชื่ออาจจะเป็นชื่ออินเตอร์นะแต่จริงๆเนี่ยก็เป็นปลาไทยครับอย่างเช่นโคเบียใช้เยอะมากโคเบียคืออะไรครับ
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้ามาถ่ายรายการพี่นะเดี๋ยวพี่
ช่อนทะเล
ได้ค่ะ
โทรหา
นี่
อืม เป็นความรู้ที่เราจะต้องศึกษานะคะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะร้านไหนก็ตามใช้ปลาไทยหมด
ต่อไปกินปลาเราต้องรู้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาจริงๆพอคนเริ่มรู้จักการจัดการรู้จักคุณภาพ
นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องอะไรต่อคะ
เรื่อง
คุณแม่ค่ะ
ปลาไทยเชฟออฟการันตีไหม
มารยาท ทางสังคมค่ะ
ค่ะ
ว่าสู้ประเทศอื่น
ไฟไดนิ่งนะคะ
เดิมเป็นคนไม่ค่อยมีมารยาท
ได้
ต้องผ่านการจัดการที่ดี
บนโต๊ะอาหารด้วย
นะ
วันนี้ได้มาพัฒนานะคะ
ถ้าการจัดการไม่ดี
ได้ไปเป็นนักเรียนแถวหน้าเลยค่ะ
มันก็ไม่ได้ ผมพูด
ถูก
ตอนทานอาหารไม่ค่อยไลฟ์เพราะว่ามารยาททราม
ตรงๆเพราะว่า บางคนเขาบอกว่าก็อิเกจิเมะแต่มันก็ไม่
เดี๋ยวจะมีการสอนนะคะ
ค่ะ
ได้เมะที่ถูกต้อง
อาจารย์เอื้อนนะคะ
เมะปลอมเมะจริงอันนั้นต้องดูอีก
เมะปลอมเมะจริงใช่
สวยมากอาจารย์
ทีหนึ่งนะครับ
มันก็มีรายละเอียด
อาจารย์เอื้อนสวยมากอะ
ครับ
ลูกศิษย์ดิฉันก็สวยค่ะ
จริงๆอิเคจิเมะที่เราได้ยินกันเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
อืม
มันหมายถึงว่าการฆ่าปลาอย่างกรุณา
อิจิเมะ เราฆ่าปลาอย่างกรุณา
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ได้การันตีว่าการอิเคจิเมะของคุณแล้วเนี่ย
จริงๆอยากจะหันกล้องไปนะแต่แบบมันเป็นมีดก็เลยแบบไม่กล้าหัน
มันทำให้ปลาตัวนั้นน่ะมันอร่อยขึ้นหรือคุณภาพมันถึง
อืม
ไม่เกี่ยวนะผมใช่มีปัจจัยหลายอย่างนอกจาก
มีปัจจัยหลายอย่าง ฤดูกาลในการจับเอ่ยวิธีการจับเอ่ย
จริงๆเขาเรียนกันไป
ครับ
การอิเคจิเมะเอ่ย
แล้วคลาสหนึ่งนะ
นอกจากอิเคจิเมะแล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวที่
คลาสแรกเขาเรียนอะไรแม่
ค่ะ
ทำให้เนื้อปลา
คลาสแรกเขาเรียนอะไรไปคราวที่แล้ว
ครั้งแรก
สมบูรณ์ถูกไหมฮะอิเคจิเมะเสร็จแล้วต้องอะไรต่อฮะ
คราวที่แล้วเหรอคะคราวที่แล้วจะเป็นเรื่องของเชฟชุมพลค่ะ
ก็มามีเทคนิคดัตสึจิเมะนะครับ
อ๋อ
ดัตสึ
สอนเรื่องอาหาร
ก็คือ
จิเมะ
ไทย
เอา
อ๋อ
มีวัตถุดิบอาหารไทยอย่างไรค่ะเป็น
เลือดดึงน้ำส่วนเกินของปลาออก
ครับ
รายละเอียดแบบว่า detail ซึ่งแบบเฮ้ย
แล้วมีอะไรอีกจิเมะอีกนะ
ไม่มีครับ
จริงๆต้องให้เขานะ
ชินเก
เออเลิศ
เชฟที่แบบ
ชินเกจิเมะ
เขาระดับโลก
เทขนาดเนี้ยใช
อันนี้ก็คือแทง
่
ชิน
ลวด
โอ้เรียนแค่ 3
เกจิเมะ
คือการแทง
ครั้งจบนะคะ
สามครั้งเท่านั้น
ลวดเมื่อกี้ที่บอก
นี่ครั้งที่สอง
อิเค
แบบ
ละ
จิเมะคือเหมือนถ้าผมถ้าภาษาง่ายๆนะอิเคจิเมะคือการปลิดชีพ
วัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เรื่องมารยาททางสังคมอาทิตย์หน้าจะเป็นเนื้อค่ะ
ที่
ให้
รู้เหรอ
แล้ว
บาดเจ็บน้อย
มันขาด
ก็รีด
สุด
ไม่ได้เลย
เลือดออก
วัวใช่
ชอบมากใครมา
ส่วนไอ
ค่ะพลาดไม่ได้
สอนพี่ใครมา
ชินเคจิเมะ
ค่ะพลาดไม่ได้
สอน
เนี่ยก็คือการแทงลวด
ค่ะ
ทำลายระบบประสาท
ใครมาสอนเนื้อ
ใช่
เรื่องเนื้อไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถาม
แล้วอันนี้คือขั้นตอนที่ 3ต่ออีกก็คือ
ผู้จัดการหลักสูตร
เลิศ
เอาเกลือไปทำอะไรนะ
เลิศ
อืม
ดัตสึจิเมะ
ดัตสึจิเมะ
ต้อง
ดัตสึจิ
มีเรื่องให้
มา
เมะ
เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาให้เรื่องตื่น
ดัตสึจิเมะคือการเอา
โอ้
เต้นอย่างวันเนี้ย
เกลือทำให้น้ำในปลามัน
มีบริษัทนำเข้าเนื้อนะ
อ๋อใช่ไหม
ออก
ใช่
โอ้
จากออสเตรเลีย
ก็ดี
รสชาติมันก็จะ
เออ
เลย
เข้มข้นขึ้นไง
อ๋อดัตสึจิเมะโอเคครับ
อืม
เอาง่ายๆเหมือนกับปลาไดเอท
นี่ค่ะ
feel นั้นได้ไหม
เราก็เลยมา
นะถือว่าเป็น feel นั้น
เรียนรู้นะคะ
นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องถามว่าผู้เรียนจะมาเรียนกันกี่คนเพราะเราจะได้เตรียม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ
วัตถุดิบให้เพียงพอนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเขาเปิดหลักสูตรเราจะมี
ดูนะฮะ
นี่
คนมาเรียนกันเยอะมาก
วันนี้เราจะมา
ตอนแรกกะว่าแบบเป็น small group นะคะ
ลองคือ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า
แต่ไปไปมาๆคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเนี่ย
ปลากระพงนะมันก็อยู่ในสายพันธุ์ของปลาเนื้อขาวหลักแล้วกันเนาะอย่างเช่นเราไปกินซูชิเนี่ย
เยอะมาก แล้วก็พี่แดนนี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า นำเข้าเกี่ยวกับพวกแบบว่า
ปลาเนื้อขาวหลักๆก็จะเสิร์ฟอะไรมาได
อะไรนะหอยเม่นอะที่จากญี่ปุ่น
มาไดถือเป็นกระพงไหมครับ
ก็จะแบบมีความรู้เรื่องหอยเม่นมากๆ
มาไดนี่มันเป็น
แล้วก็พี่ออฟก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เขียนเรื่อง
จัดเป็นปลา sea bream
ปลาไทย
ถึงว่าเขาเลยบอกว่าไม่ได้
แบบเป็น book ที่แบบแบบ
ไม่ได้
best seller นะคะเรื่องปลาไทยมีอะไรบ้าง
คำว่าไดเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนบ้านเราที่เราเรียก
แล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ
เด็ก
ว่า
ปลา
ชงเอง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่เอื้อนสอนเรื่องมารยาท
เพราะว่าคำว่าบ้านเราเนี่ยเราจะเรียกกระพงกับปลาแทบทุกอย่างบางอย่างแล้วก็เรียกกระพงทั้งที่มันไม่ใช่กระพง
การรับประทานอาหารแบบ ให้แบบ เข้าสังคมชั้นสูงนะคะ
นะครับ
เช่
แล้วก็คราวหน้าเป็นเรื่องเนื้อ
น
อย่างเช่น
วัวเนื้อวัวนี่น่าเรียนมาก3 ครั้งจบนะคะหลักสูตรบางที่ก็จะเรียนแบบ 3 เดือน
กระพงผี อาจจะไม่คุ้นชื่อกัน
10 ครั้ง
ตัวนี้มันเป็นอะไรญี่ปุ่นก็มี
เดี๋ยวนะคนนิยมเรียนแต่อันนี้เป็นหลักสูตรอาหาร 3 ครั้งชื่อว่า TASTE ที่แปลว่าชิม
กระพงผีเนี่ยมันเป็นปลาอีกตระกูลหนึ่งที่
รับรสโอ้ยเจอกันอีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ปลา feel กระพงแต่ว่าเราก็เรียกกันว่าเป็นกระพง
เขาชื่อว่าหญิงแย้นะคะคนนี้ หญิงแย้ค่ะ หญิงแย้เป็นผู้ที่แบบไปทุกหลักสูตรนะคะ
นะครับส่วน
และไหน
ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกเป็นเขาเรียกอะไรเรียกเป็น
แฟนสาวเธออยู่ไหนแฟนสาวอ่ะ ไม่เรียกเพื่อนสาวนะแฟนสาวเธออยู่ไหน
ปลาไท เรียกเป็นปลาไท
ไปเล
กับหลายๆอย่าง
ยนี่ค่ะพี่หญิงแย้นะคะ
คำว่าไทเนี่ยถ้าเกิดว่า
เต็มที่เลยนะคะวันนี้
ตามหลัก คำนาม
เดี๋ยวเขาจะ test นะ
มันจะเปลี่ยนจากไทเป็นได
test กิน
ได
กินปลากิน
มาได
อ่า
คุโรได
อ่า
แต่ถ้าเกิดเรียกเฉยๆเราจะเรียกว่าไท
เขาอุ้ยแต่ละเขาอธิบายแทนที่เราจะฟัง
ซากุระได
ซากุระไดซากุระไดมันเป็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ชื่อ ของปลาที่
นี่เราอยู่ร้านพราวฟ้านะ ปกติก็จะแบบว่าชอบไปทานอยู่แล้วพราวฟ้าจะอยู่แถว
ถ้าเป็นฮานาไดมันจะมีสองอย่าง ฮานาไดนั่นคือปลาจีได
ทาวน์อินทาวน์แต่นี่มันเป็นสาขา2อยู่ที่เอกมัยเนาะ
จีไดจะเป็น sub ย่อยของมาไดเป็นชนิดย่อย
อยู่ ชั้น8 นะคะ
ส่วนซากุระไดคือมาไดวัยหนุ่มที่จับได้ในฤดูใบไม้ผลิ
แต่ก่อนมันเป็นโรงแรมอะไรนะที่เนี่ย โรงแรมอะไรสักอันหนึ่งอ่ะ
นี่
มาไดวัยหนุ่มที่จับได้ในฤดูใบไม้ผลิในขณะที่เขาไปใดอันนี้ยังจิเมะจิเมะอยู่เลยคุณมี
ผมบอกแล้วเขาคือ
ค่ะ
อะไรจะถามได้นะฮะ
ฉันรอชิมเลยอ่ะ
เรียนแล้วต้องรู้รู้แล้วต้องเล่าต่อ
ฉันรอชิมเลยเมื่อไหร่ก็จะหั่น
ฮาจิเมะ
ฉันรอเข้าปากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเชฟ
ฮาจิเมะ
เอาน้ำออก
ดัตสึ
รู้จัก
นั่นคือจิเมะ
อนิเมะ การ์ตูนแอนิเมะ
แหล่ง
ดัตสึจิเมะ
พลอยสวัสดีค่ะ
วิธีการจัดการ
ตอนนี้เรียนหลักสูตรธรรมะนี่ค่ะ
ดัตสึดัต
เกี่ยวกับเรื่องชิมอาหารนะคะ
ดัตสึจิเมะ
ชั้นสูงค่ะ ชิมอยู่ชั้น8นะคะ สูงพอไหมคะ
แล้วมัน
ริวอี
คุณแดน้นี่มีหลังไมค์ด้วยเหรอฮะมีบรรยายหลังไมค์ด้วย
มีบรรยายหลังไมค์
ค่ะ ทำไมต้องถอดเสื้อล่ะคะ
หน้าไมค์
เลยครับหน้าไมค์เลยฮะคำถามมา
แค่มาทาน
อ่ะเชิญ
เลยครับ
แค่มาเรียนหลักสูตรแค่นี้ต้อง
ครับ คุณน้องหน่อย
ถอดเสื้อ
คือว่า วันนั้นน่ะไปดูจาก
เอ อ เออ
สะพานปลาไทยเนาะ
เอาสิ
สะพานป่าที่เมืองไทย
เออ
ใช่แล้วเขาก็ถามว่า
ครับ
ใช่
มีซากุระได
ตัวกลับมาแล้วแต่ภาพยังไม่กลับ
ซากุระไดเบะ
ครับ
อย่างนั้นเนี่ย
ใช่
ซากุระไดไทยอ่ะ
มันดูดไม่ได้มันดูดอย่างอื่นได้เลย ค่ะ
มัน
มันเป็นอย่างนี้ผมจะบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นปลา ไทยจากระนองถ้าเป็นปลาในเมืองไทยเนี่ยแล้วเราใช้ชื่อญี่ปุ่นเนี่ยมันดูมีราคา
พลอยสบายดีนะ
ถูกต้อง
บางครั้งเขาก็ตั้งชื่อขึ้นมาเอง
อืม อื
ครับ
ม
เพื่อไม่บางครั้งหลายครั้ง
แต่ปกติแบบร้านอาหารที่นี่ก็คนมาจัดงานวันเกิด
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่จริงๆมันเป็น
จัดงานปาร์ตี้เยอะนะเพราะร้านใหญ่ใหญ่
ความรู้และค่านิยมที่ผมว่ามันยังผิดอยู่อ่ะ
อยู่ชั้น8 นะคะ
สำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นการให้เกียรติปลา
แต่ก่อนเขาชื่อว่าโรงแรมมูเว่นพิก
เราเรียกชื่อเขาอย่างที่เขาเป็นดีกว่า
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่ต้องเอาเขาไปแทนใครซึ่งสองตัวเนี้ยก็มีผลเหมือนกัน
ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม
ไม่ต้องเอาเขาไปแทนใครนะครับอย่าลืมนะฮะประโยคนี้อย่าลืมนะฮะ
เป็นคำเด็ดคำคมประจำสัปดาห์นะ
เลิศ
อันนี้ซูซูกิกับ ปลากระพงขาวเนี่ย
เลิศค่ะ
ในยุคแรกที่ยังไม่มีการนำเข้าปลากระพงปลากระพงซูซูกิในประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็เดิน
เราก็ใช้ปลากระพงขาวแทนปลาซูซูกิ เราก็จะใช้ชื่อว่าซูซูกิ
อยากได้โค้กซีโร่อ่ะ มีไหม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นปลาคนละชนิดกัน
กระพงขาวคือกระพงขาว
อืม อ๋อเขามีของว่างให้ทานด้วย
ซูซูกิคือซูซูกิ
ทางญี่ปุ่นกระพงขาวเขาจะมีชื่อเรียกว่าอากาเมะเพราะว่าดวงตาสีแดง
อากาเมะ
อืม
ดวงตาสีแดง
อ๋อมีน้ำแข็งมีแก้วมา
อ่ะพี่อีครับมีกี่คำแล้วครับพี่อี
อันนี้นี่คือทานได้เลยใช่ไหม
พี่อีบอกจำไม่ไหวแล้ว
ค่ะอุ้ย
แต่ว่าอย่างน้อยๆเอางี้ตอนท้ายผมบอกแล้วเรียนให้ท่านทราบเลยว่าเราจะมีการสอบ
พี่ป๊อป พี่ป๊อปเรามาเรียนหลักสูตรนี้ เนี่ยเขากำลังจะหั่นปลากินอยู่
ทุกคนต้องหาว่าคนจำอะไรได้บ้างอย่างน้อยหนึ่งข้อเพื่อจะมาให้
ฉันเริ่มหิว อืม แฮมชีส
feedback กับเรานะครับ ต้องจำอ่ะต้องจำไว้ข้อหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยเรื่องราวที่ท่านได้ คืออะไร
อืม
โอเค ท่านต้องจำไว้เพราะว่าตอนท้ายเนี่ยเราจะมีการให้ท่านได้ feedback เรานะครับจะได้รู้ว่าท่านเนี่ยเอาเรื่องราวตรงนี้
อืม รส
ไปพูดต่อไปคุยกันต่อนะครับ
หลักสูตรนี้ชอบ
เชิญครับ
คือหลักสูตรทำมาเพื่อกินนะเธอ
ผม
เชฟป๊อปฮะ อยาก
หลักสูตรทำมาเพื่อกินใช่ไหม
ถามเรื่อง aging ฮะที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เพื่อกิน
ทำมาเพื่อ
เอาปลา
เลยนะ
กินเราก็ต้อง
มาแล้วไป aging อีก7วัน aging
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้เราจะกินแต่ของดีๆมี
คืออะไรและกระบวนการ aging มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม
คุณภาพ
รส
ใช่ วันนี้เชฟทุกคนที่มาคือ
อืม
จริงๆแล้ว
ให้ความรู้
อื
คำว่า
แล้วก็เป็น
ม
aging นะครับ
เชฟตัวจริงตัวอย่างของอาหารญี่ปุ่นในวันนี้
อันนี้เดี๋ยวผมฝากเชฟแกะต่อเลยกัน
อืม รุ่นหนึ่งอ่ะ
เชิญครับเชฟแกะครับ
คงมาไม่ทันแล้วล่ะ
เชฟที่ผมก็ได้
ใช่
เขามารุ่นสองเปิดเมื่อไหร่
รุ่นสองเปิดเร็วๆนี้แน่นอนรอฟังข่าวจากทางโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ
อืม อืม ขอบคุณนะคะ ในขณะที่เพื่อนไปเรียนอยู่หน้าห้อง
โอเค aging คืออะไร
ธีรศักดิ์อยู่หลังห้องหิวมาก
จริงๆคำว่า aging นะครับมันไม่ได้มันฟังดูหรูหรานะเราไปมองว่าเฮ้ยเราเอาปลาไป
อืม
aging ไปอะไรมันจะฟังดูแบบเฮ้ยมันดูมีคุณค่านะครับจริงๆแล้วมันเป็นวลีทางการตลาดนะ
เขาเรียกว่าการถนอมอาหาร
คำว่า aging ก็คือการเก็บปลา
อืม อืม
ไม่ให้เน่า
ถนอมอาหาร
เก็บปลาไม่ให้เน่า
เหมือนเนื้อเอจจิ้งอ่ะ
ตายแล้ว
เหมือน aging เนื้อก็คือเก็บไม่ให้เน่า
ครับ เนื้อวัวเนี่ยถ้าเราเพิ่งเชือดน่าจะมีคนที่ทำอยู่สายเนื้ออยู่นะครับวัวเป็นๆอ่ะถ้าเชือดปุ๊บกินเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
เหนียว
อ๋อสายเนื้อนี่ไงหญิงแย้นี่ไงเนื้อหมูปิ้งปิ้ง
อืม อืม มันขยะตรงไหนแล้วมั้งคะ
อ๋อ
ถังขยะตรงไหนคะ
พยายามโยนให้คุณนะฮะ ขอบคุณครับดรฮะอาจารย์เชิญ
อืม
ครับก็เนื้อของสัตว์ที่เพิ่งตายนะครับมันจะมีความเกร็งแข็งหรือที่เราเรียกว่า
ขอบคุณค่ะ
rigor mortis rigor mortis เกิดจากการ เขาเรียกอะไรเซลล์นะครับ เซลล์ของสัตว์ต่างๆเนี่ยพลังงานในร่างกายที่เรียกว่า ATP มันหมดไปซึ่ง
เพราะว่าโก้อะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าเนื้อวัวด้วยไง
ATP เนี่ยมันจะ
ก็สนใจในเรื่องของ
แยกเรื่องของกล้ามเนื้อ
ข้อมูล connection อะไรเงี้ย
ขนาดเล็กในร่างกาย ซึ่งพอกล้ามเนื้อขนาดเล็กในร่างกายเนี่ยมัน
เขาบางทีก็จะแบบเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการคลาย
แหล่งขายส่งซีฟู้ดอะไรเงี้ยเขาก็มาเจอกัน
พอมันไม่มีการคลายกล้ามเนื้อมันก็จะเกร็งขึ้นมานะครับการที่เรา aging ก็คือเราดึงช่วงระยะเวลาการเกร็งตัวให้ผ่านออกไป
อุ๊ย
พอผ่านออกไปปุ๊บกล้ามเนื้อจะคลายตัวลง
แล้วทำไม ทำไมแย้ได้เสื้อล่ะ
ความแข็งของเนื้อจะลดลงนะครับแล้วโปรตีนต่างๆจะค่อยๆ
อ๋อแต่งตัวไม่สุภาพ
สลายตัว เมื่อโปรตีนจาก กล้ามเนื้อที่เป็นโปรตีนมัดใหญ่ค่อยๆสลายตัวไปเรื่อยๆจนได้ออกมาเป็นกรดอะมิโน
เอา แล้วทำไม แล้วทำไม ดูสิด้วยความอยากได้บ้าง
กรดอะมิโนที่ยิ่งออกมานานออกมาเยอะเท่าไหร่
แล้วทำไมเราไม่ได้เสื้อล่ะ แย้ได้เสื้อล่ะเออ
รสชาติก็จะออกมามาก
เอาเสื้อค่ะ มันมีไซส์อะไรบ้างอะ
แต่ว่ามันมี
เสื้อ
มี L มี XL ค่ะพี่โก้รอบหน้าพี่โก้มาไหม
เพดาน มีเพดานก็คือ
XL มาสิ XL เท่าไหร่
รสชาติเนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวหนูกาง
XL มันเท่าไหร่
ตามการ
ให้ดู
แต่พี่ว่า
aging ถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเสถียร
ตัวพี่เล็กแต่พี่อยากใส่หลวมๆมันจ้าพี่เอา XL แล้วกัน
เหมือนกับว่าปลาตัวเนี้ยพลังงาน
XL เท่าไหร่
เดี๋ยวกางให้ดูนะคะ
หรือโลมีกลิ่นเมียมันได้เท่านี้
จ้า จริงอะใส่แค่ S อะ
ซึ่งตรงเนี้ยก็ไปอยู่กับการ
แต่พี่ชอบใส่แบบ oversize มี XL ไหมจ้า
หรือแหล่งที่มาปลาตัวนั้นหรือการ
ไหน
อันนี้ M
จัดการ
M เหรอ
อ๋ออันนี้ L อันนี้ L
L เหรอ
ผมขอถามนิดนึง้นะครับ
โอ
ก็โอเวอร์แล้วนะคะ
เนื่องจากตอนนี้เชฟแกะนะครับ ก็กำลัง
อ๋อ XL เป็นไง
แล่เป็นคำๆแล้วนะครับเป็นซาชิมินะครับ
อกมันเท่าไหร่อ่ะ
เราจะเห็นเนื้อปลาสองสีนะครับโดยที่เราจะไม่บอกแล้วกันนะเชฟออฟดีไหม
แต่ใส่ L ก็หล่อเลยนะ อืม
เราจะบอกไหมว่ามันต่างกันยังไง
ใหญ่ไปไหมคะพี่โก้
ไม่บอกให้เป็น blind taste ดีไหมฮะ
โห XL ใหญ่มาก
ใหญ่ไปไหมคะ
และเดี๋ยวทุกคนจะได้ feedback กัน
ใหญ่ไปเอา L พอ
พี่โตใส่
ว่า
XL อ่ะ
มันต่างกันยังไง
เออพี่เอา
ใหญ่ไปเนาะ
พี่เอา L พอ
ได้ค่ะ
ดีไหม
เลิศ หุ่นดีค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
แค่ L พอ
ตอนนี้กำลังวางแผน
แค่ L พออุ้ยใครเอาขนมมาให้เนี่ย
สิ่งที่พี่แดนนี่เสนอมาเมื่อสักครู่นี้ก็น่าสนใจ
ครับ
เดี๋ยวรอเชฟแป๊บนึงนะครับตอนนี้
ค่ะ
ได้ค่ะเอาเสิร์ฟก่อน
อ๋อ
เตรียมงานกันเอง
เตรียมงานนิดนึง
เขามีแบ่งกลุ่มด้วยค่ะ
เรามีปลาสองชนิดแล้วกันนะผมบอกนะครับ
อืม
เดี๋ยวนิดนึงนะฮะนักเรียนของ TASTE ทุกคนนะฮะตอนนี้คุณต้องขึ้นมาอยู่บริเวณโซนนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเราจะเข้าสู่ process ของการ
อืม ตายแล้ว เขาจะเริ่มชิมแล้ว
test กันแล้วนะฮะเชิญฮะเชฟฮะ
เขาจะเริ่ม test แล้วนะ
ก็ถ้าเอาไปที่โต๊ะนะครับอยากให้เอาด้านที่เป็น ก้านของใบไม้หันเข้าหาตัวแล้วค่อยชิมเราจะได้แยกออกว่ามีชิ้นซ้ายกับชิ้นขวา
อืม เอาใบไม้หั่นเข้าหาตัวแล้วชิม เป็นยังไงอ่ะ
แล้วก็ลองชิมรูปรสกลิ่นเสียงของ
อืม อ่ะให้ดู
ของปลา
มีเสียงด้วยเหรอ
ไม่ต้องเสียค่าเรียน
เรามี process
นี่ครับเรากำลังพูดเราก็จะมีเสียงด้วย
มารู้ว่าเขาเรียนยังไง อืม
เดี๋ยวเราจะมีการให้ท่าน test ซึ่ง test บนนี้เลยนะกัน
อืม
ได้ครับชิมตรงนี้เลยก็ได้
test บนนี้เลยนะครับเดี๋ยวทุกคนรอนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นิดหนึ่ง
อย่ามองของมีคมเยอะเดี๋ยวปลิว
จริงๆผมว่ามีประมาณ30คนเดินเข้ามาแล้วก็
ใช่
test test ไปเลย
ใช่ แล้ว
อืม
นะ
เราก็จะให้ทานอย่างเป็นระบบ
ครับ
คือหันตัวก้านของใบ
ครับ
นี้คือใ
ตัวอันนี้ก็เรียกใบโอบะ
บโอบะเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับหันก้านใบโอบะเนี่ยเข้าหาตัว
ครับ
อืม
จะได้ซ้ายตรงกันขวาตรง
อืม ค่ะ
ใช่
กันเอาล่ะตอนนี้นะฮะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
test รุ่นหนึ่งทุกคนนะฮะมารอตรงนี้เข้าแถวเลยฮะ
test เลยค่ะรุ่นหนึ่ง test เลยค่ะเขาแถว test เลยค่ะ
เราจะให้เข้ามาทีละ10ท่านนะฮะขออนุญาต วางตรงนี้นะครับโอเคครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะทุกคนครับเข้าแถวหน้ากระดานเลยครับ10ท่าน ได้ครับทุกคนเข้าแถวหน้ากระดาน10ท่านเลยฮะ
อืม
หน้ากระดาน10ท่านฮะบริเวณหน้าโต๊ะนี้ฮะเข้ามาเลยฮะ พี่อีครับเชิญฮะน้องพลอยฮะ มาฮะมาฮะ
ใช่
มาเลยขยับเข้ามาทุกท่านเลยฮะ
อืม ดูซิว่าเขา test เป็นยังไง
พี่โก้เชิญนะฮะพี่นคร
อืม
เชิญฮะพี่แคทเชิญฮะพี่เบสเชิญฮะ
อ๋อ เอาเลยเอาเลย
พี่โก้กับพี่โก้พี่โก้
อ๋อขอบคุณค่ะนี่คือ ปลาอะไรนะ
มา
ปลากระพงครับปลากระพง
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้อ้าว
ปลากระพงไทย
ปลากระพง
มารับเลย
ไทย
อ๋อ
ทุกคนฮะมารับเลยฮะมารับปลา
ปลากระพงขาวไทย
อ๋อ
เลยฮะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าเวลาทานเขาต้องหั่นใบเข้าหาตัวอย่างนี้ใช่ไหม
โดยที่ หันด้าน ก้านเข้าหาตัวครับก้านครับแล้วทานฝั่งไหนก่อน
อ๋อก้าน ก้าน <laughs>
ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ
เริ่มฝั่งเดียวกัน
แล้วลอง
เอาละค่ะ
ก่อนแล้วกันทานฝั่งซ้ายมือก่อน
เอาละค่ะ
ซ้ายก่อนแล้วค่อย
เอาก้าน
ทุกคนหันก้าน
ไปขวา
เอาก้านเข้าหาตัว
เข้ามาหาตัว นะฮะใบโอบะเนี่ยฮะหันก้านหาตัวแล้วทานฝั่งซ้ายมือของท่านก่อน
อ๋อไม่รู้ เออเอาก้านเข้าหาตัว
โอเคครับ
เราต้องจิ้มน้ำจิ้มไหมฮะ
กินเกียวเลย
ต้องหยดตัว
แล้วมันต้องสมมา
โซยุก่อนนะฮะ
มันต้องผสมมันต้องหยดก่อน
หยดโซยุนิดนึงครับหรือแล้วแต่พี่บวยชอบ
มี วาซาบิด้วยนะครับใครต้องการวาซาบิ
ครับ
ทางนี้มีอยู่นะครับ
ทานซ้ายก่อนทานซ้ายก่อนในระหว่างทานวิธีเคี้ยวอะไรมีคำแนะนำไหมฮะ
อย่างแรกดูสีสันนะครับดูสีสันปลา
อ๋อ นี่ค่ะ
ดูสีสันปลา
ดูสีสันปลาดมกลิ่นนะครับดมกลิ่นจากนั้นจิ้มซอสแล้วใส่ปาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อให้ดมเหรอ
กัด texture ดูก่อนว่า texture เป็นยังไงนะครับแล้วก็
ให้ดมเหรอ ให้ดม texture ก่อนเหรอ
เริ่มเคี้ยวพอเคี้ยวปุ๊บกลิ่นจะขึ้นมาชัดขึ้น นะครับเวลาเคี้ยวแล้วอย่าเพิ่งรีบกลืนเคี้ยวแล้วค่อยๆรับรสชาติ
หืม อ้ายตายแล้วไม่หกหรือเปล่า
ดูสีสัน ดม
ดม
หยอกซอส
ซอส
นิดนึง
ทำไมฉันดมไม่เห็นได้กลิ่นเลยเดี๋ยวก่อน
แล้วพอเคี้ยวปุ๊บเคี้ยวแล้วเนี่ยกลิ่นจะตีขึ้นจมูก
หรือจมูกฉันไม่ดี
ใช่
ในระหว่างนั้นให้คุณสัมผัสรับรู้ถึงมิติของกลิ่น
ใช่
อย่าเพิ่งเคี้ยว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 แล้วก็กลืน
ป่ะ ไปหาที่นั่ง ไปหาที่นั่งก่อน
เรามา test ไม่ได้มาเอาอิ่ม
เราเอาอิ่มไม่ได้มา test อุ้ยไม่ใช่
เข้าใจไหมฮะคุณเรียนหลักสูตร test
อ่ะ นี่ค่ะโอ้ย
คุณไม่ได้มา
หาที่นั่งก่อน
ทานเอาอิ่ม นะฮะ
เกือบไปแล้วเพราะเราจะเอาอิ่มเราไม่ได้มา test
ดีไหมน้องนุ่นดีไหมฮะโอเค
อืม
โอเคครับ แต่พี่แกทำถูกนะฮะค่อยๆหยด ทุกคนนะฮะค่อยๆแล้วก็ถ่ายรูป
อันนี้เป็นปลากระพงไทย
แล้วก็เดี๋ยวไปแชร์ลงในโซเชียลนะครับสิ่งที่ท่าน test เนี่ยนะครับเวลาไปแชร์ก็เล่าเรื่องราวเหมือนที่ได้ฟังจาก
อืม
คุณแดนนี่แล้วก็เชฟออฟเมื่อกี้นี้นะครับ
เขาบอกให้ดมก่อน
เอาละครับ
ใจเย็นไม่ต้องกัด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยวถ้าปลานี้หมดเราจะมีปลา
เฮ้ยโอ
ฉันดมดมเกินไปหรือเปล่า
ช่อนนะฮะ เรามีปลาช่อนชดเชยให้
ก็จริงอ่ะ
ช่อน
อืม ก็ไม่มีกลิ่นอะไรเนาะ
เอา มา
อันนี้เป็นปลากระพงไทยนะเนี่ย
ขยับทุกคนถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็ทำตาม
แล้วก็บิดซอส ตรงที่แบบโชยุ
ตอนนี้เชฟก็กำลังแลกเปลี่ยนวิธีการนะฮะในการทำกับเชฟแกะนะครับ
อืม ดูซิว่า
เชฟแกะถนัดซ้ายเอาแล้วซ้ายของเชฟแกะจะเป็นปลาเดียวกับเชฟก๊อฟอะฮะ
ของไทยเป็นยังไง
อ๋ออันเดียวกันนะฮะถนัดซ้ายที่เกี่ยวกับวางซ้ายนะฮะ
มันเหมือนกันไหมอ่ะ
เชฟครับเมื่อกี้เชฟบอกว่าให้ดม ดมเนี่ย
เหมือนกันไหมอ่ะ
แล้วกลิ่นที่มันควรจะเป็นหรือกลิ่นที่มันจะให้ความรู้สึกกับเรามันต้องเป็นกลิ่นอะไร
อืม กลิ่นซีอิ๊วว่าติด
อย่างแรกนะครับสังเกตว่า หลายๆคนกินปลาแซลมอนน่ะเราจะรู้ว่ามันมี brown meat คือ brown meat ก็คือเป็นเนื้อใต้หนังหลายๆคนจะไม่ชอบ
เนื้อใต้ หนัง
brown meat บางครั้งกินแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มันคาวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
อยากกินเลยอ่ะนี่ปลากระพง
แต่จริงๆแล้ว brown meat เนี่ยมันเป็นชั้นใต้ผิวหนัง ผิวของคนเรานะครับ
มันติดคอ
ก็คือจะมีหนังกำพร้าถูกไหมครับใต้หนังกำพร้ามีอะไร
ใต้หนังกำพร้ามีอะไรอ่ะมีอะไรครับพี่
อืม กลืนเร็วเนาะ
ใต้หนังกำพร้ามีลูกบุญธรรม ใช่ไหม
ใต้หนังกำพร้านะครับจะมีชั้นไขมันก่อน
อ๋อแต่ผมชอบคำตอบ
ละเบียดไปติดคอ
ชอบคำตอบชอบคำตอบมากเลย
ชอบคำตอบพี่แคท
ขออนุญาตเก็บเอาไว้เล่นบ้างนะครับ
อืม
พี่โก้ชอบฝั่งไหน
อืม
พี่โก้ชอบฝั่ง
ชั้นหนัง
มันไม่เหมือน
ชอบฝั่ง
กำพร้านะครับพอ
กันเหรอคะ
ซ้าย
ลงมามันจะเป็นชั้นไขมัน
มันไม่เหมือนกันเหรอคะ ด้านซ้ายเป็นอะไรคะพี่
ใช่ชอบฝั่งซ้ายเนาะ
จากชั้นไขมันแล้วค่อยเข้ากล้ามเนื้อ
สงสัยน่าจะไดเอท
ซ้ายเป็นอะไรครับพี่
ฉะนั้นถ้าเกิดว่า
สายน่าจะไดเอท
อ๋อแต่ปลากระพงเหมือนกัน
เราลอกหนังโดยเอา brown meat ออกทั้งหมด
พี่โก้เรารู้จักกัน
ครับ
นะครับมันสวยใช่อย่างแซลมอนเนี่ย
เพราะว่า
ก็ตาวาว
มันสวยมันก็จะเป็นส้มล้วนมันไม่มีสีน้ำตาล
ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นรุ่นน้องพี่เก๋
แต่ไขมันที่อยู่ใต้หนังจะสูญเสียไปทั้งหมด
พี่เก๋ที่ ทำบูธหรือเปล่าคะ
No เอ๊ะใช่ป่ะ พี่เก๋
ด็อกเตอร์เก๋ป่ะ
ไม่ใช่พี่เก๋
หันก้านมาหาตัวใช่ไหมครับ
หันการหาตัวกินซ้ายก่อน
พี่สาวอะ
ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไอแบบ
จิรประภาสุขเหรอ
แล้วก็บีบโชยุนิดนึงแล้วก็ฉีกไป
ที่
บ้านขายเพชร
ดูสี
ดูสีสันก่อน
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พี่เก๋ป่ะพี่สาวเลยอ่ะ
ได้ครับใส่ก็ได้แล้วแต่
ดูสีที่
พี่สาวโก้
ใช
ถูกต้องควรจะเป็น
เขาเป็นลูกพี่ลูก
่
สี
น้องโก้นะ
คือ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ดูสีเฉยๆว่าเราจำว่า
เอ๋
สีแดงๆเนอะกับสี
จำ
พี่สาวมันชื่อเก๋
ออกน้ำตาลน้ำตาลไม่ได้จำได้ว่าชิ้นไหนชิ้นขวา
นกเจี๊ยบเอ๋ก้องโก้
ใช่ครับชิ้นซ้ายชิ้นขวา
เอ๋
เออ
ก็ได้
เป็นแอร์ญี่ปุ่น
แล้วก็ดม
แอร์แจวเด็กเอแบบ
สวยงาม
ใช่
จะได้รู้ว่าไหนคือซ้ายไหน
ใช่
ตั้ง
คือขวา
ใช่ไหม
ตั้งโต๊ะ
ครับพี่ครับ แล้วก็ดม
ไฟแนนซ์
ครับ
อ๋อใช่
แล้วกัดเข้าไปแล้วกลิ่นมันจะเข้าจมูกระหว่างนั้นซึมซับกับกลิ่นที่เข้า
นั่งโต๊ะไฟแนนซ์เป็นรุ่นน้อง
อืม
จมูก
เออ
ครับ
อย่าเพิ่งเคี้ยวแล้วก็กลืน
พี่รหัสอะไรเอแบบ
35
process อย่างนี้
โก้ 36
ใช่
นะฮะให้ได้มิติของรสชาตินะครับ
อืม เราก็ต้องเคยเจอกันเนาะเอ๊ะ
ไม่นั่งโต๊ะไฟแนนซ์
ถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกันนะครับ
เราโต๊ะไฟแนนซ์น่ะชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
คุณเฟิร์สหวังคุณเบสหวัง
อืม
เออ
แล้วก็คุณสมหวังนะครับ
มัน แล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย
ฮะ
นะฮะ
อ่า
เข้าปากแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยตายแล้วไม่รู้สึกความแตกต่างเลยอ่ะ
ไปเอาใหม่
ต้องกินใหม่ไหมอ่ะ
ไปเอาใหม่
สงสัยต้องกินใหม่นะ
ซ้ายซ้ายอร่อยกว่า
ตอนนี้ใครยังไม่ได้รับประทานมีไหมครับ
ซ้ายน่าจะอร่อยหอมกว่า
ฉันแบบ
เอาพีเดี๋ยวดู
ลืมไงโมแต่
ขออนุญาตไมค์มาฮะไมค์มา
ดมอยู่เมื่อกี้
ดมก็ไม่เห็นมีกลิ่นเลยเลย
ผมจะต้องมีการ
เข้าปากแล้วก็เคี้ยวกลืนอ่ะ
ถามความรู้สึก
ตายล้างใส่เอาดินด้านนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
พี่ พี่แคทครับขออนุญาตเชิญนิดหนึ่ง
หรือเราชิมใหม่
กล้องมากล้องมา
เอาอีกไหม
รับรู้ให้ feedback เลยเมื่อกี้นี้ได้มีการทานปลากระพงขาว
ปลากระพงขาว
นะฮะแล้วก็ปลาอีกชนิดหนึ่งคือปลา ซูซูกิ
คนละปลากันเหรอ
ร้อนเลย
แล้วได้ฟังความรู้จากแคทแล้วเป็นไงครับ
คนละปลา
ก็ต้องบอกว่า กินทั้งปลา
มันคนละปลากันเหรอคะคนละปลากันครับ
ทั้งแซลมอนใช่ไหมปลาไทย เยอะ
คนละปลากันเขาบอกว่า
น่าจะเป็นครั้งแรกที่กินสุกี้
ปลาอะไรซูซูกิอะไร
มันแดง แดงแดงกับขาว
มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกตัวเองมี
แต่ก็เป็นปลากระพงเหมือนกัน
ปลา นะ พี่เช็คขึ้นมาก็ไม่กินครั้งแรกก็ไม่รู้เลยกินแล้วก็
อ๋อ ชิมแล้วไม่รู้รสเลยพี่โต
เลยไปหันดูลองกินแล้วก็หยิบขึ้นมาก็ได้
อร่อยครับ
ชิมแล้วไม่รู้รสเลยตะกี้
เขาเรียกว่าซอสอะไรนะ
ไม่รู้เหรอ
ต้องชิมอีกรอบหนึ่ง
ชิมอีกรอบ
ก็
ชิมอีกรอบไปเร็วไม่ว่าง
ได้รสชาติ แล้วก็
เป็นไงคะเจ้าของหลักสูตรรู้สึกยังไงคะชิมแล้วเป็นไงบ้างคะเจ้าของหลักสูตรรู้สึกยังไงคะ
เรากินเข้าไปก็ ค่อยๆเคี้ยวเพราะปกติอ่ะเราคนไทยเวลาทานอาหารก็ตัก
อร่อยครับเดี๋ยวเปรียบเทียบระหว่างปลาไทยกับ
กิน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 บางคนเนี่ย
อ่ะ
ปลาญี่ปุ่น
ซ้ายกับขวาแล้วอันไหน
บอกเวลา 1 ชั่วโมง
หมดแล้วฮะ
อร่อยกันอันไหนอร่อยกว่ากัน
ประมาณ5 นาที
ผมว่าปลาไทยรสชาติก็ดีกว่า ญี่ปุ่น
อ๋อ
แต่ปลาญี่ปุ่นก็
จริงๆ
อร่อยเหมือนกันแล้วกัน
แล้วเวลาเรากินปลา
ซ้ายคือไทยหรือขวาคือไทยตะกี้
เราก็ดูสีสันสมมติเราไปกินร้านทั่วไป
ซ้ายคือไทย ขวาคือญี่ปุ่น
โอ้ที่พี่กุ๊กกินขวาก็ว่าอร่อยมันเด้งดีนะ
เราดูสีสันก่อนเฮ้ยสีสันมันไม่ได้หมองดำคล้ำแต่ว่าเขาไม่ได้เอาปลาเก่ามาขายหลอกขายแล้วนะ
แต่ไม่แน่ใจอ่ะมันต้องกินอีกครั้งหนึ่ง
หยิบมาดม ดมก่อนจะใส่ปากหมายถึงอะไรดมก่อนเพื่อที่จะเช็คว่ามันไม่บูดนะ พอใส่ปากปุ๊บ texture ตอนที่เราเคี้ยวจังหวะแรกเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความสดความกรอบชนิดต่างๆของปลา
กินแล้วไม่แน่ กินแล้วไม่แน่ใจเลยต้องกินซ้ำจ้ะ
นะครับพอเราเคี้ยวปุ๊บกลิ่นเนื้อของปลามันจะชัดขึ้นมาเราก็รับรู้กลิ่นของมันว่ากลิ่นมันเป็นยังไงจากนั้นพอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆอูมามิออกมาไขมันออกมาเราจะได้รู้ว่ารสชาติกับไขมันเป็นยังไง
เลิศ เอ๊ะ เลิศ อันนี้แก้วของเขาใช่ไหม
แล้วเราก็เปรียบเทียบกับปลาอื่นๆในจานด้วย
กินยังอะแม่สรุปอร่อยปะ
ไม่รู้รสเลยตะกี้
ท่านเชิญ
ต้องกินใหม่
เออไป
พอดีเมื่อกี้เรื่องนี้คือแบบปกติเนี่ยเวลาผมกินปลาไทยผมจะรู้สึก
ลืม มัวแต่คุยอ่ะ เดี๋ยวมันมีอีกหลายคลาสเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้จะเก็บภาพมาบอกแล้วกันเนาะ
แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมกินแล้วรู้สึกแบบนิดนึงอ่ะแบบ
วันนี้ก็ ไปหาของกินก่อน
เอ๊ะมันจะมีร้านบางร้านที่เขาเอาปลาไทยมาทำเขาเรียกว่า